สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีพี่น้องสุผู้สุคนครับผม อยู่กับผมช่องเบนซ์พงศกร Channel ครับผมมื้อนี้
มื้อนี้เฮาสิมาเฮ็ดหยังก่อน
นี่เด้
กินอีหยังอ่ะเขาเอิ้นอีหยังก่อนเนี่ย
กุ้งแช่น้ำซอสซีอิ๊วเกาหลีนะวะบ่เคยกินจักเที่ยครับพี่น้อง
เกาหลีข้าวไทย
<laughs> แต่ว่าเขาเป็นของประเทศไทยนี่นะครับเขาเจ้าบ้านเฮานี่แหละ
ไปซื้อเกาหลีบ่ได้ค่ะเพราะว่าค่าโควิด
แม่นครับ <laughs> มันหาซื้อยากดิ มาพี่น้องครับ กุ้งดองไว้ประมาณ3คืนครับนี่
เขาเฮ็ดจังไหนก่อนล่ะ
กับพันใส่กับสาหร่ายนี่เด้นี่เด้
พันใส่ตีแม่บ่เคยกินจักเทื่อเด้บ่เคยกินจักเทื่อพี่น้อง
บ่เคยกินจักเที่ยนะครับผมก็บ่เคย ลองเบิ่งครับพี่น้อง
บ่ใส่เข่าได้บ่นี่
ตั้งแต่ใส่เขาก่อน
เขาให้เพิ่นให้ใส่เข่าก่อนบ่
เด้ ใส่เขาก่อน
โอ้ย
ใส่ยากเนาะ
เพิ่นว่าให้ใส่เข่าก่อนว่าซั่นพี่น้องใส่เข่า
จักใส่หยังก่อนก็ใส่ไปโลด
บ่มีหมู่กินก็เลยให้แม่มากินเป็นหมู่
หมูกินผู้เดียวหลายคลิปแล้ว
นี่น้ำจิ้มมันบ่
น้ำจิ้มซีฟู้ด
ซีมันก็เด้อบ่ใส่ผักดอก
นี่น้ำจิ้มนะครับ จิ้มซีฟู้ด
เอามือเลยได้อค่ะพี่น้อง
ต้องใส่มือล่ะ
บ่เด็ดหางออกเลย
นำเลยแล้ว
หางกุ้งบ่ออก
ราดน้ำจิ้มครับ
หางไม่ต้องเอาออกหรอกมันเสียดาย
กินไปเบิดโลด พาข้าวจังกินแกมที่หลังก็ได้
เขียวเต็มปากอยู่พี่น้องยำเลย
โอ้ มาครับพี่น้องครับ แบบ
ใส่นี่นะบ่
ใส่
มันขึ้นสมองเลย
คือสมองเหรอของแท้ครับพี่น้องของแท้ดิ ครับ
แม่มักแบบนี้เด้
มาเลย
กินเป็นตัวตัว
เตรียมจิ้มเลยอ่ะ
มักแบบนี้เนาะ บ่มักพันไหม
พันก็มันจะคือญี่ปุ่น
สวยไปสวยมันเด้อน้ำจิ้ม
เราถอยนี้กันเลย เขากับบ่แม่นเขา บ่แม่นเขา ญี่ปุ่นหรอกครับ
ส่วน
อ๋อตักให้นะตักยัก
จะมาใส่ ตะเกียบจังไดบ่แม่นลูกญี่ปุ่น ลูกไทยใส่บ่คือเนาะ
เอาใส่ โรด
ลุยปุดๆอยู่
จิบ ใส่ครับ โอ้ยหาแนวกินยากเนาะเด็ดยากเนาะ
เดียดแง่ตาเดี๋ยวด้วยบัดนี้
โอ้ยแดดออกพอดี
ฝนหัวก็เศร้าพี่น้อง
แบบนี้แหละครับพี่น้องครับแบบนี้แหละ
ฝนเศร้าเลยก็แดดออก
หอมครับ แดดออก
ไอ้วิวหมาบาดเจ็บ จะไปรักษา
อืม
แล้วนายแก้วน่ะ
โอ้ยแดดออกแล้วมัน นี่แหละมันจังเขียว
บอกแล้ว มันสิได้ธรรมชาติ กินตากแดด
อืม อยากแดดนี่แหละ
ทำมือบ่อยาก
เมื่อกี้มันก็อันนั้นเนาะฝนตกบด
มันก็บด
มาทำอะไรล่ะเปิดคลิปแล้วไหม ง่ายแบบนี้ก็สิ เครือกับอิ่มตอนแหละพี่น้อง
6 โมงบุเรียวบัดเนี่ย
อืม
บ่พันได้แม่บ่พัน
ฮะ
บ่มักพัน
เพื่อหมัก เสียบเลยล่ะ พันเนาะ น้ำจิ้มราด ว้าว
ทั้งเก็บเผ็ดทั้งแดด กุ้งดอง
ก็ดีลอง กุ้งสดกุ้งสด โอ้ความบินต่ำ โอ้โหแดด
แม่บอกแล้วว่าอยู่หม
ไม่เป็นหยัง ไม่น่าหรอก เอาไหม มันกระบด ลง หยิบเอาเลย
คัก
คักเนี่ย
ฮะ ค่าโควิดบ่มีเวียกหาแต่แนวมากินให้พี่น้องมึง ผู้ใดคิดอยากก็ไปเฮ็ดได้เด้อค่ะ
แม่นครับ
<coughs>
แม่ครัวเป็นเฮ็ดหลวง ใส่กับซีอิ๊ว ซอสญี่ปุ่นครับ ซอสซีอิ๊วญี่ปุ่นสีดำๆครับหมัก ดองไว้3 คืนครับ แต่หาซื้อเขาญี่ปุ่นบ่มี
แข็ง เขาไทยนี่ละ
เขาญี่ปุ่นมันสินุ่มเลย มันสิเหนียว
หนุ่มคือเก่าอ่ะ
เฮ้ยกินบางเดียวโอเคเดี๋ยว
<laughs> ตากล้องกินบางแดด ตากล้องอือน้ำลายอึกๆอยู่พี่น้อง บ่ได้กินจัก เที่ย ที่หลังมาให้ตากล้องกินไหมเนี่ย
อืม
แย่งกัน
ว้าว อ่า
แซ่บอยู่ได้พี่น้อง นางเอกบาด บ่ว่าง บ่ได้สวนนางเอกบาดไม่กินน้ำ
อืม
มันไปหยังบุ
ไปเฮ็ดลงทันมา
หือ
ไปลงทัน อ๋อคือแซ่บครับ น้ำมาใส่เขาเลย
มันถือน้ำแล้วมันหยับ
เห็นปะ อะไร
มันเขียวพอดี
ไม่หยาบเด้อ
เขียวแม่พอดี มื่นตาหน่วยใหญ่บ่ได้พี่น้องมันเหลี่ยมตา
เดี๋ยวมันกำลังบดมึงเอา
ผู้ใดว่าหันหน้าใส่แดด
ไม่ได้เสียงมันได้เลย หันหลังกับมือ
คลิปหน้าทั้งกินทั้งร้องเพลง
อืมบาดเร็ว
เฮ้ยดี ซื้อไหมทุกคน เครื่องเสียงมาตั้ง
น้ำให้หอมมาพี่น้อง
ข้างหลัง เตยให้พี่น้องฟังพร้อม ผู้ใดอยากได้แบบใดเมม คอมเมนต์มาเลย
เม่นบ่แม่นเมม
เมมคอมเมนต์
กุ้งสดๆครับ
กุ้งดอง
นั่นแหละกุ้งสดๆมาดอง โอ้แมงวัน
ขอน้ำนะจ้ะ
อืมหมด
เพียนปูไม่กินจอยบ่
ฮะ มากินรถไปเลยอยาก
ยืนบังให้ได้ตากล้อง ไปเอิ้น พ่อมากินน้ำแหน่แปง ตากล้องไปเอิ้นพ่อมากินดู เปลี่ยนหน้าใหม่ซะเนาะ
พอแล้วกินครับกินเป็นปะ
เป็น
เอิ้นรู้เป็น เป็นพอว่ากินซอย
เป็นไรเด้อ2 โล เบิดบ่
อิ่มแล้ว
ฮะ
มาเอิ่มพ่อมากินเป็น
เอิ้นแม่
เอิ่มพ่อมากินซอยฮะ
เออ
เอิ้นที่ไรเราอยู่นะ
จะตัดบ่
บ่ไปเลย เงาๆเลย
เอิ้นเลย
พ่อ มากินซอยนะเนี่ย
บักเป็นตัน
มากินซอยแน่มากินซอยแน่
เท่าไหร่
กินว่าเบิด
พอมากินซอยเนี่ย
เอิ้นตั้นไป
อยู่ยามเอินตันไม่กิน
เปลี่ยนกะ
เป็นการแล้วพี่น้อง
กินหลายๆคน
กินหลายคน มีเขามันเลยอิ่ม อันนี้เพื่อนนะ
ไอดีมไม่กินซอย เออไอดีมไม่กินซอย
กำลังตัวซอยกำลังมาครับพี่น้อง
สลายเวอร์บ่
นางเอกดีมไม่กิน
ตัวช่วยมากินช่วยหน่อย เร็วๆ กินซอยนี่เนี่ยให้พี่น้องเพิ่นเบิ่งด้วยน่ะนางเอกอ่ะ
มามามา
ตัวซอยกำลังสิมากินซอยพี่น้อง
โอ้ยอยากอายว่าอยากออกกล้อง ยังอ่ะ
สวัสดีค่ะกินซอยนี่เร็วๆมานั่งนั่ง
โอ้ยอะไรอ่ะอะไร
อ่ะเอาเปลี่ยนกะเปลี่ยนกะ สวัสดีค่ะกินช่วย
โอ้ย
มานะมานะ
คือได้แบบอีหยังเนี่ย โอ้น้ำลายแตกค่ะพี่น้องค่ะ สวัสดีนะคะนางเอกดีมหัวตามาค่ะ
ตัดสลายเห็นไหม
บ่ออกจากเทียมบ่ออกกล้อง ตัดสลาย
มา
กินกับสลายเหรอ
กล้วยออกกล้วย
ตัดสลายพัน
รอ ขนาดนั้นเลยเหรอ กินในเบิ้งเนี่ย
ตัดเป็นที่เลี่ยมไหม
มา
แล้วก็มีดรวดเนี่ย
เบิ้งมีดตัด
โอ้ยเงียบกันเลย
ไว้ออกไปออกไป
มี เจมไม่ได้บีเอ็มมา
อัดเครื่องนึงเออ
แต่
แล้วก็พัน
เดี๋ยวให้พระเอกโจโฉชิมนะคะ นี่ค่ะ หน้าเอกดีหน้าสวนแห้งป๊าดหน้าสวนแห้งอีหลีมาแต่งหน้าเลย
เอาเอียงมาหลายแต่ฮะเนี่ย
นะ
โอ้ยอย่ามาซอยชิมอยู่นี่
ออกกล้อง
ไปไปไป
กินนั่งไหนพระเอกเบน
กับกุ้งใส่เขาใส่กุ้งกับตักน้ำจิ้มราด
ไม่ต้องเลยไม่ต้องมาเฝ้า ไป
มันคือกุ้งแช่น้ำปลาป่ะเนี่ยครับพระเอกเว้น
คล้ายๆกัน
คล้ายๆกันผม
เอาสิหรอ
ไอเดียนางคาสมาลงไม่คิดว่า นั่งลง
อ่ะนั่งดีๆ
นางลงมาเห็นน่ะ
ส่องอีหยังนี่เกาะ
ผมเป็นพงศกร
เบ่งพงศกร ผ้าสวบติ
ข้าวสวย
ดีป่ะ
แมนตลาดเลยแล้วก็พัน ตักเขาใส่น้ำกันกินเขา
อันไม่รู้อีหยังนี่คือบ่เห็น
เป็นอาทิตย์ไทย
อืม
แบบปะ
ถามตัวพี่น้อง เอาความจริง
เป็นไง
อ่ะว่ามันก็แซ่บเนาะ
น้ำจิ้มจืดจาดปะ
อืมน้ำจิ้มแซ่บ
อืม
แต่ว่าพี่ไม่ชอบสาหร่าย
รสสลายกับจิ้มกินเลยก็ได้
เอาผักห่อดีกว่า
อืมแต่มันมีผักห่อแล้ว
อืม
มันมีผักห่อ
อืมอืมผมพอ แล้วไม่เรียกหมูมาเลย
นี่มาจากไหนเนี่ย
เขาสั่งขนมปังปิ้ง มาส่งเขาเมื่อกี้15 อัน เขาฟังลูกเขา กินไหมกินขนมปังปิ้งไหม
ไม่
ที่ทำให้บีเอ็มอยู่ เดี๋ยวเรียกน้องมา
เดี๋ยวมาก่อกวน
เขาถ่ายคลิปอยู่
จะฝึกเอง
หืม
จะฝึกเอง
แซ่บปะคะ
ครับครับ
จิ้มกับวาซาบิอ่ะวาซาบิ
อืมนี่ดิเอาไหมเนี่ย
ไว้
นี่จะมาใส่เลย
มีติ
มีเอาที่ละนี่
พระเอก
เออว้าว
ผมกินว่าเป็นผมว่ากล้ากินเลย
บอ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 
มันนี่หึงหัก
ขึ้นสมองอ่ะ
เอาพระเอกเบนต้องลองซิมแหม
เออเอาลองมึงดู
เออ
เขาใส่แบบไหน
เขาใส่ ต่อยเอา
ครั้งแรกในชีวิต
มันบอ อันนี้เฮ็ดจังไหนเกาะ
เดี๋ยวใส่หลายเด้อ
<laughs>
เฮ้ย
โอ้
เอาลองเบิ่งลองเบิ่ง
เบิงเบิง นี่นะคะ พี่น้องคะ
ใส่ซ้ำนี่นะครับ
ใส่สนีเบิงอาการพระเอกเบนค่ะ มีมึงเฮ็ดจังไดวะนี่
สมองสมอง
มาปั่นไหนมันหน่อย
เอามาหน่อยจะปีเอาอีก
อืม เอาอย่างนี้เดียว
<laughs> เออ
เขาไปจังไหนได้หน่อยคนไม่เขา
อันนี้แช่อะไรอ่ะ
ใช่ซอส
เห็นสร้าง
ซอสอะไร
ซอสไอ้ญี่ปุ่นมา
อ๋อ
หมัก
โชยุเหรอ
แมนแมน
อาหารลาวผสมไทย เออบ่แม่นอาหารญี่ปุ่นผสมมัน
ผสมเล้า
อาหาร ลาว
อืม
แต่ว่าแซ่บได้ล่ะ
ผสมอ่ะ ครับใส่เกียบนะ
เบิ่งเบิ่งใส่มือ
ให้มือเตะ
แม่น
ได้
กินเบิดเด้อ ไม่หลังอ่ะ
เอ็มเอา อาจจะไปเรียนกับหมูแล้ว
อยู่ไม่เดียวอ่ะ
มา
โอ้พี่น้องครับไม่พูดได้กินเบิดผมจะได้กินผู้เดียวอีดีบัดนี้
เราสิได้กินผู้เดียวตัว บีเอ็มมานี่เร็วพี่ดิมทำอันนี้มาฝากด้วย ขนมปังปิ้งอ่ะอร่อยมากเลยนะ อยู่ในรถอ่ะ
น้องเขาไม่ได้อะค่ะเด็ก
ว้า
อย่าเล่นพี่เรียน
อิ่มแล้วล่ะพี่น้อง
ไปก่อนนะคะพี่น้องค่ะ ไปเล่นน้ำหมูหน่อยก่อนคิดหอดไร คิดถึงก็มาหาสิ
โอ้ยเหลือข่อยผู้เดียวอีกแล้ว
ไม่อยากคิดหลัก
เหลือผู้เดียวอีกแล้วพี่น้อง กินเบิดบ่บุ
น้องแพ้เบิดหรอ
นี่แต่คนยอมแพ้
หนักจัง
เอาเอื้อนตั้นมากินนะ
บอกมาเนี่ย เดี๋ยวให้เขาเนี่ยเตรียมตัวไปซอยกัน
ฮ่า ฮ่า อืม
จะหมดเต็มอยู่
โอ้ผมมาแล้วพี่น้อง
กันไกลนะ กันไกล
โอ้ เบิดมาเนาะพี่น้อง ไม่ไปเลยไม่กินอีกบ่เนี่ย ผมกินมาเบิดได้น่ะมันกุ้ง2 โลพุ่นน่ะ
กินบ่เบิดกับ
พี่น้องครับ กุ้งนี่ผมกินมาเบิดแล้วครับ เอาไว้ส่ำนี้นะครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่น้องกดติดตามในเด้อพี่น้องเด้อนะครับกดกระดิ่งในเด้อครับสิมีคลิปอิหยังให้พี่น้องได้รับชมต่อไปอีกนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ